สวัสดีจากออสเตรเลียจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ ก่อนจะไปทำงาน เป้ทำงานช่วงนี้ เป้ทำงาน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ตื่นก็ตั้งแต่ หกโมงละ แฟนไปทำงานตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะ ตีห้ากว่าๆเนาะ ส่วนเป้ก็ตื่นเช้ามาก็อย่างนี้ละค่ะ วิดีโอบ้าง กินกาแฟบ้าง กวาดบ้านถูบ้านบ้าง บ้านไม่ค่อยได้ถูแล้วค่ะ กวาดอย่างเดียว ก็ช่วงนี้หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะคะ เป้รู้สึกว่าเป้อากาศเย็นๆ เป้ก็เลยจับเสื้อ เสื้อกันหนาวมาใส่ มันอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ออสเตรเลีย ตื่นมาเห็นแดดอุ่นๆตอนเช้านะคะ เห็นแดดอุ่นๆตอนเช้าเป้ก็เลยชงกาแฟมานั่งกินหลังบ้านค่ะ อืม อากาศกำลังดีเลยค่ะ ไม่หนาวมาก แต่เป้น่ะ เสียงไม่ เสียงเปลี่ยนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ จะสองอาทิตย์ละ ยังไม่หายดีเลย ทักทายตอนเช้าๆเด้อจ้า มากินกาแฟนำกัน อันนี้คือ ควบคู่กับกาแฟด้วยจ้ะ เมื่อคืนกินอาหารหนักมาก วันนี้ก็จะเลยกิน ก็เลยจะกินเบาๆนิดนึง ซื้อจากร้านไทยนะคะ แฟนชอบกิน เนี่ย กินคู่กับกาแฟค่ะ อันเนี้ยกระปุกเนี้ย หกเหรียญกว่า ตีเป็นเงินไทยกี่บาท ช่วงนี้เงินไทยอยู่ที่ ยี่สิบสอง กว่า ก็ ยี่สิบสอง คูณหกไปนะคะ ยี่สิบสอง สี่สิบสี่ โอ้ หกสิบหก แปดสิบแปด เก้าสิบเก้า ร้อยกว่า ก็ตีซะร้อยกว่า ถูกไหม เป๊กคิดถูกไหม ถ้าคิดผิดก็ขออภัยเด้อ Pineapple Biscuit นำเข้าจากเมืองไทยจ้ะ ซื้อที่ร้านไทย ตื่นเช้ามา นกมันแย่งพูด อืม <coughs> โอ๊ย โอ๊ย ตื่น ตื่นเช้ามาก็จะได้ยินแต่เสียงกานี่แหละค่ะ แล้วก็นกเล็กนกน้อยทั่วไป อืม ตื่นเช้ามาได้กินกาแฟตอนเช้าๆ แล้วก็มีแดดอุ่นๆ อย่างนี้สบายใจ มีความสุขมาก เสียงกา พี่น้องไปก่อน <laughs> ไปก่อนจ้ะ เสียงกามันดัง ให้มันไปก่อนเนาะ